ถามว่าคนญี่ปุ่นตื่นตระหนกไหมกับคำทำนายที่จะถึงนี้ก็เอาจากบ้านแอดมินเป็นหลักเนาะก็คือว่าไม่เพื่อนแอดมินที่เป็นคนญี่ปุ่นรอบตัวก็ไม่ถึงแม้ว่าบ้านเราอะค่ะจะอยู่ในพื้นที่สีเหลืองแล้วก็อยู่ติดทะเลด้วยถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรรุนแรงขึ้นมาเนี่ยบ้านเราได้รับผลกระทบอยู่แล้วแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าคนญี่ปุ่นเขามี mindset ที่ว่าในการรับมือเตรียมพร้อมกับภัยพิบัติเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นน่ะ เขาก็สามารถที่จะตั้งสติแล้วก็รับมือกับมันไว้ได้นะคะซึ่งอย่างบ้านแอดมินเองเนี่ยก็จะมีห้องเก็บของไว้ด้านล่างนะคะตรงใกล้กับประตูถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราแค่เปิดประตูปุ๊บเข้าไปหยิบกระเป๋ามาแล้วก็ไปที่ศูนย์อพยพอย่างของบ้านแอดมินเองอะค่ะก็จะเตรียมไว้3กระเป๋าด้วยกันของแอดมินของสามีแล้วก็ของน้องแมวเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นปุ๊บคว้าแมวเข้ากระเป๋า2ก็คือคว้ากระเป๋าฉุกเฉินแล้วเราก็ไปที่ศูนย์อพยพที่ทางเมืองนะคะได้จัดไว้ให้อย่างที่บอกนะคะเราจะไม่วิ่งหนีไปโดยไร้ทิศทางนะคะเราจะ ไปในที่ที่เมืองเขาจัดไว้ให้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินจะมาอัปเดตกระเป๋าฉุกเฉินนะคะว่ามีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปไหมหรือว่าเหมือนเดิมยังไงคอยติดตามชมกันนะคะ